แนะนำตัวภาษาจีน เริ่มต้นด้วยคำกล่าวทักทาย แนะนำตัวให้กับคนหนึ่งคน จะใช้คำว่าหนีห่าวหนีห่าวสวัสดี แนะนำตัวให้กับคนหลายคนใช้คำว่าต้าจ้าหาวต้าจ้าหาวสวัสดีทุกคน ประโยคต่อไปนะครับ我来介绍一下我自己。我来介绍一下我自己。ขอแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นการบอกชื่อ我叫ตามด้วยชื่อ ตัวอย่าง我叫王力宏我叫王力宏ฉันชื่อหวังลี่หง ต่อไปเป็นการบอกชื่อเล่น你可以叫我你可以叫我ตามด้วยชื่อเล่น คุณสามารถเรียกฉันว่า ตัวอย่าง你可以叫我力宏你可以叫我力宏คุณสามารถเรียกฉันว่าลี่หง ต่อไปเป็นการบอกอายุ我今年ตามด้วยเลขอายุแล้วก็ช่วยตัวอย่าง我今年三十岁我今年三十岁ปีนี้ฉันอายุสามสิบต่อไปเป็นการบอกว่าเป็นคนชาติไหน我是แล้วก็ตามด้วยเชื้อชาติของผู้แนะนำตัวนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทย ตัวอย่างที่สอง我是中国人我是中国人ฉันเป็นคนจีน ต่อไปเป็นการบอกว่ามาจากไหน我来自ตามด้วยชื่อสถานที่ชื่อเมือง ตัวอย่างที่หนึ่ง我来自曼谷我来自曼谷ฉันมาจากกรุงเทพ ตัวอย่างที่สอง我来自北京我来自北京ฉันมาจากปักกิ่ง ต่อไปเป็นการบอกสถานที่เรียน我在ตามด้วยชื่อสถานศึกษา แล้วก็ตูชูฉันเรียนอยู่ที่ ตัวอย่างที่หนึ่ง我在北京大学读书我在北京大学读书ฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ตัวอย่างที่สอง我在清迈大学读书我在清迈大学读书ฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต่อไปเป็นการบอกอาชีพ สามารถใช้ได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง我是一名ตามด้วยชื่ออาชีพ แบบที่สอง我在ตามด้วยชื่อสถานที่ที่ทำงาน แล้วก็จั่วแล้วก็ตามด้วยชื่ออาชีพ ตัวอย่างที่หนึ่ง我是一名老师我是一名老师ฉันเป็นครู ตัวอย่างที่สอง我在餐厅做服务员我在餐厅做服务员ฉันเป็นบริกรอยู่ที่ร้านอาหาร ต่อไปเป็นการบอกความสนใจหรือสิ่งที่ชอบ我喜欢ตามด้วยสิ่งที่ชอบ ตัวอย่าง我喜欢看电影。我喜欢看电影。ฉันชอบดูหนัง ประโยคต่อไป很高兴认识大家。很高兴认识大家。ยินดีที่รู้จักกับทุกคน ประโยคต่อไป请多多指教。请多多指教。กรุณาชี้แนะด้วยนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการแนะนำตัว大家好，我叫王力宏，你们可以叫我力宏。我今年三十岁，我是中国人，我来自北京，我是一名汉语老师，很高兴认识大家，请多多指教。